สวัสดีครับ คลิปนี้มาว่ากันด้วยใบปัดน้ำฝนรถยนต์นะครับ ผมตั้งใจจะซื้อใบปัดน้ำฝนใหม่นะครับ ก็เลยคิดว่า เราสามารถซ่อมได้หรือเปล่า ผมก็เลยซื้อตัวนี้มา ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเครื่องซ่อมใบปัดน้ำฝนนะครับ Wiper Repairer เนี่ยนะครับ ผมตั้งใจว่าจะเอามาขัดนะ ปรากฏว่าผมขัดตั้งใจขัดมากไปหน่อยนะครับทำให้ บริเวณที่เป็นยางใบปัดน้ำฝนมันปริแตกนะครับทำให้สุดท้ายแล้วก็ไม่จบ กลายเป็นว่า ต้องซื้อยางมาเปลี่ยนใหม่ก็ลองคิดอยู่เหมือนกันว่าจะซื้อยางอย่างเดียว หรือว่าจะซื้อก้านใหม่นะครับ ตัวก้านใหม่ก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะประมาณสองร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าตัวยางผมก็มีซื้อยางมาแล้วล่ะ ยางตัวนี้ที่ผมซื้อมาเป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับ ตรงรุ่นนะ ยี่สิบหกทับสิบหก นะครับ ยางตัวนี้เป็นของ Mitsubishi จริงๆ ตอนนี้ร้านขาย online เขาก็มียางตรงรุ่นขายเยอะแยะเลยนะครับ สามารถสั่งจากศูนย์มาเปลี่ยนเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนโครงใหม่ ผมก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบดู ตอนนี้ที่ผมทำไปแล้วคือใช้ Baseus ในการซ่อมนะครับ มาดูกันว่าผมซ่อมมันจะพังแบบไหน ลองดูนะครับ เนี่ยครับ ผมพยายามโฟกัสให้ดูนะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นเนี่ยครับ มันจะเป็นเส้นๆอยู่ เป็นผลที่เกิดจากการขัดนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ พอปัดแล้วมันจะยังมีอยู่นะครับ ลองสังเกตสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ลองสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เวลามันปัดขึ้นนะ มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้แตกชัดเจนนะครับ บริเวณนี้คือผมขัดเรียบร้อยแล้ว วิธีถอดก้านใบปัดน้ำฝนนะครับ งัดสลักตรงนี้ขึ้นแบบนี้ แล้วก็ดันตัวก้านลงนะครับพึบแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาเลยครับ วิธีการถอดยางเดิมออกจากก้านใบปัดน้ำฝนนะครับ ก็ง่ายๆ ให้คุณสังเกตตัวหัวตรงนี้นะครับ หัวก็คือส่วนที่มันไม่ได้มีร่องตรงนี้นะ ปกติมันจะมีร่องที่ สลักตรงนี้ ล็อกอยู่นะครับ มันจะเป็นร่องร่องล่างสำหรับตัวเหล็กนะครับ ร่องบนสำหรับ สำหรับเคลื่อนไหวตรงนี้ได้นะ ตอนนี้มันถูกล็อกอยู่ ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่ ให้คุณดึงย้อนกลับมาฝั่งนี้ ฝั่งถอยหลังนะครับ คุณดึงย้อนกลับแรงๆนิดนึงเนี่ยครับ สังเกตดูตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีรูที่ให้สลักลงนะครับ สลักตรงนี้จะล็อกอยู่นะ คุณดึงแล้วก็ดึงทั้งหมดออกมา ดึงทั้งหมดเลยครับ ดึงทั้งหมดออกมา แล้วก็ใส่ก้านเหล็ก จากตัวเก่าให้ตัวใหม่นะครับ ก้านตรงนี้นะ สำหรับตัวนี้ลองดูฝั่งทางนี้นะครับ ตรงเนี้ยที่มันเป็นเงี้ยงตรงเนี้ยจะเอาไว้ล็อกไม่ให้ตัวก้านนะครับ ที่เป็นยางเนี่ยมันเลื่อนซ้ายขวานะ ส่วนช่องล่างตรงเนี้ยให้คุณส่องดีๆนะครับ ส่องในร่องล่างตรงนี้นะ ร่องตรงนี้มันจะมีบากอยู่ สังเกตดีๆครับ ข้างในเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆที่ผมเล็บผมอยู่เนี่ย มันจะมีบากอยู่ มันจะเข้ากับบากตรงนี้พอดีเลยนะครับ ให้คุณประกอบให้เสร็จสรรพเลยเนี่ยครับ ใส่เข้าไปตั้งแต่แรกเลย ใส่เหล็กเข้าไปในตัวยางใหม่นะครับ สองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เขาจะมีบากอยู่นะ บากก็จะลงล็อกกับบากของเหล็กพอดีตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปตั้งแต่แรกแบบนี้เลย เนี่ยผมใส่แล้วนะครับ เรียบร้อยพร้อม สุดเลยนะครับ ใส่เหล็กเข้าไปตั้งแต่แรกแบบนี้ง่ายดี วิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ช่างเขาใช้กันนะครับ สังเกตดูทุกอย่างลงตัวครับ พร้อมสอดนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ตรงนี้ นี่นะครับ ตัวก้านนะ สำหรับตัวก้านนะครับ พอพร้อมแล้วคุณก็เสียบเข้าไปเลยตั้งแต่แรกเลยครับ เสียบฝั่งที่ไม่ได้มีบากนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโล้นๆนะ ฝั่งนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย แบบนี้ สังเกตดูตัว สลักเขาจะล็อก บนเหล็กนะครับ ร่องที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็สอดไปเรื่อยๆ มันจะสอดง่ายขึ้นนะครับ วิธีนี้จะง่ายกว่า สอดไปเรื่อยๆครับ เราจะสามารถสอดได้นะครับ ไปเรื่อยๆเลย จนสุดเลยนะครับ ไปอีกไปอีกสุดเลยครับ จนสุดท้ายครับ มันจะเข้าร่องพอดีแบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ฝั่งทางนี้ สังเกตดูตรงร่องบนนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ มันจะมีนูนขึ้นมา มันจะลงล็อกพอดี ตัวสลักจะเลื่อนมาแล้วลงล็อกตรงนี้พอดีนะครับ ลองดูนะ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ มันจะล็อกพอดีทุกอย่างล็อกลงตัวที่นี่หมด เนี่ยครับ ฝั่งทางนี้ก็ล็อกด้วยนะครับ ตัวสลักจะล็อก ที่เป็นสลักของก้านจะล็อกกับยางพอดีที่ร่องบน แล้วสลักของตัวเหล็กก็ยึดเหล็กอยู่ด้วย เรียบร้อยทุกอย่างลงตัวครับ หลังจากเปลี่ยนเป็นยางแท้มานะครับ ผมสั่งซื้อออนไลน์แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นยางเบิกศูนย์มานะครับ จากศูนย์มิตซูบิชิก็สุดยอดเลยครับ ชัดเจนสวยมากนะครับ ใหม่กิ๊กใสเลย เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ใสมากๆ ก็สมกับว่าเป็นยางใหม่แน่นอนนะครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะซื้อใหม่ทั้งก้านหรือซื้อยางมาเปลี่ยนนะครับ แต่ไม่แนะนำซื้อตัวที่ซ่อมนะครับสำหรับตัวที่เอามาซ่อมเนี่ยของ Baseus เนี่ยมันไม่ work นะครับ ไม่คุ้มหรอกราคาก็ประมาณร้อยกว่าบาท แต่ว่าผมแนะนำให้ซื้อยางใหม่มาเปลี่ยนมันก็ราคาต้นทุนเท่ากันไม่ต้องซ่อมครับเปลี่ยนไปเลยนะครับไอทีประจำบ้านก็เอาข้อมูลมาแชร์ไว้ให้เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเองก็ลองดูคลิปนี้เปลี่ยนเป็นเลยแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ